สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ผัง สิบเอ็ด ตัวจริงคาดการณ์นะครับทีมชาติไทยคัดบอลโลกดวลมาเลเซีย อากิระนิชิโนะนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพทีมชาติไทยของพวกเราลงสนามนัดสำคัญพบกับเสือเหลืองมาเลเซียในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยก็คือ ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาที ที่สนามอัลสมาตูมสเตเดียมโดยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีเช่นเคยนะครับ เกมนี้ทีมชาติไทยของพวกเราจำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น เพื่อคว้าตั๋วไปลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกวันนี้เรามาคาดการณ์ผัง สิบเอ็ด ตัวจริงคาดการณ์ของทีมชาติไทยคัดบอลโลกดวลกับทีมชาติมาเลเซียกันหน่อยนะครับ โดยไป ดูผู้เล่นรายชื่อตัวจริงที่คาดการณ์นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมจาก บี จี ปทุมกองหลังประกอบไปด้วยณนฤบดินทร์วีรวัฒโนโดมจากบุรีรัมย์มานูเอลทัมเบียจากทูแบงคอกพรรษาเหมบูรณ์จากบุรีรัมย์ และสสลักษ์ไหประโคนจากชุนบุฮุนได ส่วนตำแหน่งกองกลางจะเป็นสรัตยูเย็นจาก บี จี ปทุมทิตพันธ์พ่วงจันทร์จาก บี จี ปทุม ส่วนกองกลางในตำแหน่งตัวรุกนะครับจะเป็นเจริญศักดิ์วงกรสมุทรปราการซิตี้ สุมัญญาปุริสายจาก บี จี ปทุม และธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้ส่วนหน้าตัวเป้านะครับจะเป็นสุมนัสเหมือนตาจากบุรีรัมย์ เราไปดู line up ทีมชาติไทยของพวกเรานะครับในการสู้ศึกที่จะพบกับสีเหลืองมาเลเซียนะฮะซึ่งขอออกตัวไปก่อนว่าเป็นคาดการณ์นะครับยังไม่ใช่ของจริง โดยจะแข่งขันกันวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยทีมชาติไทยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเปลี่ยนจากศิวรักษ์เทศสูงเนินเป็นชัดชัยบุตรพรหมเนื่องจากมีกระแสเรียกร้องมาเยอะมากมายเหลือเกินนะครับว่าต้องการเปิดโอกาสให้มือสองอย่างชัดชัยบุตรพรหมขึ้น มารับหน้าที่เป็นมือหนึ่งในนัดที่เจอกับมาเลเซียนะครับซึ่งค่อนข้างแน่นอน ส่วนกองหลังสี่คนนะครับทางด้านซ้ายจะเป็นสาสลักไหประโคน ที่จะได้มีโอกาสเป็นตัวจริงในนัดนี้อีกหนึ่งนัดส่วนเซนเตอร์คู่กันนะครับจะเป็นพรรษาจับคู่กับทอมเบียส่วนทางด้านขวาเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒโนโดมโดยเนื่องจากอากิระนิโชโนะนะฮะต้องการแต้มชนะเท่านั้นถึงจะได้ไปเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับฉะนั้นแมตช์นี้มีความหมายก็เลยอิงชุดเดิมชุดเก่าไว้เป็นดีที่สุดส่วนตำแหน่งแผงกองกลางนะฮะก็จะประกอบไปด้วยทิติพันธ์พ่วงจันทร์ยืนเยื้องทางด้านซ้ายทางด้านขวาเป็นสารัตอยู่เย็น ส่วนตรงกลางเป็นสุบัญญาปุริสายนะครับที่มีกระแสเรียกร้องให้เจ้าตัวลงเล่นบ้างจาก บี จี ประทุมนะฮะเนื่องจากมองว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ส่วนแผงแนวรุกสามคนนะฮะทางด้านซ้ายจะเป็นธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรทางด้านขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกรนะฮะจากสมุทรปราการซิตี้ส่วนข้างหน้าเป็นสมนัสเหมือนตาเป็นหน้าตัวเป้านะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับไลน์อัพทีมชาติไทยคาดการณ์นะฮะก็ต้องสามแต้มเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าหากแพ้เนี่ยหมดศรัทธานะฮะกุนซือจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกนะครับ นิชิโนะงานเข้าเปิดสถิติสามเกมทีมชาติไทยพบกับตันเซ็งโฮเป็นไงไปชมกัน อากิระนิชิโนะนำทัพทีมชาติไทยลงทำศึกสำคัญส่งท้ายคัดบอลโลกที่ ยู เอ อี พบกับทีมชาติมาเลเซียที่นำทัพมาโดยตันเซ็งโฮแบบนี้มีความสำคัญต่อทั้งสองทีมเป็นอย่างมากต่อการเข้ารอบเพื่อคว้าตั๋วลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรวมถึงมีต่ออนาคตของทั้งสองกุนซือทั้งสองคนอีกด้วยนะครับล่าสุดมีการเปิดสถิติของทีมชาติไทยสามครั้งที่พบกับมาเลเซียที่นำทัพมาโดยตันเซ็งโฮ ปรากฏว่าทีมชาติไทยยังไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยครั้งแรกที่พบกันในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ในปี สองพันสิบแปด รอบรองชนะเลิศนัดแรกเสมอมาเลเซีย ศูนย์ศูนย์ นัดที่สองไทยเสมอมาเลเซีย สองสอง ซึ่งทั้งสองเกมทีมชาติไทยกุมทัพโดยมิโลวานรายวัฒน์ ส่วนเกมที่สามทีมชาติไทยออกไปพ่ายต่อมาเลเซีย หนึ่งสอง ในศึกฟุตบอลโลก สองพันสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียเกมนี้ทีมชาติไทยนำทัพมาโดยอากิระนิชิโนะซึ่งนั่นทำให้ทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียที่นำทัพมาโดยตันเซ็งโฮสามครั้งเสมอสองแพ้หนึ่งแล้วครั้งที่สี่ทั้งคู่จะพบกันในวันพรุ่งนี้วันที่สิบห้ามิถุนายนที่สนามอัลมัสตูมสเตเดียมประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผลจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม สะเทือนเปลกูเปิดค่าเหนื่อยซิโก้จุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จกับฮองอัญญาลาย ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยกำลังพาทีมสโมสรฮองอัญญาลายลุ้นแชมป์วีลีก ลีกสูงสุดของเวียดนามเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี ซึ่งฮองอัญญาลายคว้าแชมป์ครั้งสุดท้ายเมื่อครั้งสมัยซิโก้ค้าแข่งกับทีมในฐานะผู้เล่นโดยการพาทีมฮองอัญญาลายคว้าแชมป์สองสมัยซ้อนในปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกลับมาสู่ทีมฮองอัญญาลายอีกครั้งแต่มาในครั้งนี้เขากลับมาเป็นในฐานะกุนซือเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับทีม ซึ่งการ comeback สู่ฮองอัญญาลายกับการสร้างความสำเร็จในครั้งนี้ของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นเขาได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดองนะครับหรือราวๆ สิบเก้าจุดสอง ล้านบาท ในระยะเวลา สอง ปี หากแบ่งเป็นรายละเอียดจากจำย่อยนะฮะก็ได้ดังนี้ สิบเก้าจุดสอง ล้านบาทต่อ สอง ปี เก้าจุดหก ล้านบาทต่อปี แปดแสน บาทต่อเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อวัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อชั่วโมง สิบแปดจุดแปด บาทต่อนาที ซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้โค้ชซิโก้พาทีมฮองอันเดอร์ไลน์สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนลุ้นแชมป์เต็มตัวพร้อมกับตั๋วไปลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้ว ก็ค่าเหนื่อยถือว่าไม่แพงนะฮะโอ้โหถ้าไปเปรียบเทียบกับโค้ชระดับทีมชาตินะฮะก็ ถ้าหากมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยก็คงจะค่าเหนื่อยประมาณเท่านี้นะฮะสำหรับโค้ชพิซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็เต็มไปด้วยความสามารถและก็แท็กติกนะฮะก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะว่าฮองอัญญาลายนั้นตั้งแต่ก่อนที่คว้าแชมป์สมัยที่พิซิโก้เตะนั่นก็ปี สองพันสาม สองพันสี่ นะฮะก็ผ่านมาล่วงเลยมานานหลายปีนะครับพอหลังจากนั้นก็เป็นยุคตกต่ำของฮองอัญญาลายพอพิซิโก้มาทำทีมก็กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์ในทันทีนะฮะแล้วสร้างปรากฏการณ์สร้างนักเตะสู่ทีมชาติเวียดนามให้กับปาร์คฮองซอได้เลือกใช้งานใช้สอยกันได้อย่าง ไม่ขาดสายเลยนะครับเรียกได้ว่าไปพัฒนาตัวพัฒนาแท้จริงของทีมชาติเวียดนามฮะสำหรับพีซิโก้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ
One, two, three, four.